4คือ arbitrage arbitrage คืออะไรคะเราไม่ค่อยได้ยินยังไม่เคยได้ยินเลยสำหรับในเมืองไทยมันคืออะไร
ครับ arbitrage เนี่ยนะครับเป็น กลยุทธ์ที่อยู่ในตลาด
อืม
ทุนอยู่แล้ว คือปกติเมื่อก่อนเขาอาจจะใช้กับพวกสินค้าโภคภัณฑ์หรือว่าทองคำหรือว่าค่าเงิน arbitrage ให้แปลมันแปลว่าการทำกำไรจากส่วนต่างของราคา
อืม
ของสินทรัพย์ชนิดเดียวกัน แต่ต่างกันเนี่ยในสองตลาด และทำกำไรแบบทันทีนะฮะเช่นซื้อและขายทันทีเพื่อไม่มีความเสี่ยงนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆ
ค่ะ
ผมซื้อทองสมมติทองที่อเมริกาแพงกว่าไทย
ค่ะ
ผมซื้อทองที่ไทยราคาถูก ถ้าผมสามารถ
อืม
teleport warp ปุ๊บวินาทีเดียวทองไปอยู่อเมริกาได้เนี่ย
ไปถึงอ่า
แล้วขายทิ้งทันที ผมได้กำไรเลย
อ่า
แต่ในขณะเดียวกันในความเป็นจริงมันทำไม่ได้ เพราะทองต้องขึ้นเครื่องบินต้องไปประกันต้องโหกว่าจะไปถึง
ค่ะ
กว่าจะบินไปถึงเนี่ยราคาทองคำที่อเมริกาอาจจะตกลงมาแล้ว
อ่า
นะครับแต่ในโลกคริปโตเคอเรนซีเนี่ยอย่างบิตคอยน์มันเรียกว่า
ค่ะ
digital gold นะฮะก็คือเป็นทองคำดิจิตอลเนี่ยมันสามารถโอนได้ด้วยความเร็วสูง
ค่ะ
แต่จริงบิตคอยน์ไม่ใช่นะ
ค่ะ
สถาปัตยกรรมซอฟต์แวร์ของบิตคอยน์มันเกิดปัญหาคอขวดทำให้มันต้องใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมง แต่สมมติอ่ะสกุลอย่าง Ethereum
ค่ะ
สามารถประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีโอนไปถึง
อืม
นะครับ อันเนี้ยมันก็จะมีหลายกลยุทธ์ในการ arbitrage ประมาณ 5 กลยุทธ์แต่ว่าตอนนี้ผมอธิบายสักประมาณ 2 กลยุทธ์
ค่ะ
กลยุทธ์แรกเรียกว่า one way คือซื้อถูกจากตลาดหนึ่ง
อ่าฮะ ค่ะ
ไปขายแพงตลาดหนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็จบเลย
ค่ะ
มีอย่างเช่นเมื่อประมาณเดือนพฤศจิกาปีก่อน มีสิ่งเรียกว่ากิมจิพรีเมียม
ค่ะ
กิมจิคือเกาหลีใช่ไหมฮะ
อืม
ตลาดที่เกาหลีทุกสกุลแพงกว่าทุกที่
อืม อืม
40%แปลว่าอะไรแปลว่าผมซื้อที่นี่100,000 ผมโอนไปขายเกาหลี
อืม
ผมได้มาเลย140,000ได้กำไรมา40,000ผมก็บินไปเกาหลีแล้วเพื่อเอาเงินออกมาแล้วก็บินกลับมาทำก็ได้
อืม อืม
ใช่ไหมฮะ อันนี้เขาเรียกว่า one way
ค่ะ
แต่ทีนี้เราก็ได้ประดิษฐ์หรือว่าค้นพบสิ่งที่เรียกว่า looping คือทำเป็น loop เพราะว่าเวลาจะเอาเงินกลับเนี่ยมันเอากลับยาก
อ่า โอเค ค่ะ
นะฮะเราจะโอนเงินกลับผ่านแบงก์ก็3วัน จะบินไปเอาเงินก็แพงนะฮะอย่างวิธีนี้นะฮะเราจะสแกนหาใช้ robot ใช้ API เขาเรียก API ในการดูทุก currency เลย
อ่า
ดูว่าสกุลเนี่ย ในตลาดหนึ่งสมมติว่า
โอเค
let's say ว่าตลาดไทยนะฮะ
อืมอืม
มันมีอย่างเช่น Ethereum กับตลาด
อืม ค่ะ
ที่อเมริกา มีค่า differentiate หรือว่า
ค่ะ
ค่าความต่างของราคาเนี่ยแพงกว่า 20%
อ่าฮะ
นะครับในขณะที่เราเจออีกสกุลหนึ่งอย่างเช่น Ripple นะฮะที่ตลาดไทยเป็นเท่านี้ที่อเมริกาแพงกว่าแค่ 10%แปลว่าอะไรแปลว่า
ค่ะ อ่าฮะ
Ethereum แพงกว่าเท่านี้
อ่า
Ripple แพงกว่าเท่านี้
ไปเล่น Ethereum ดีกว่า
ผมเอาซื้อ Ethereum จากไทยโอนไปผมได้กำไร
อ่า อ่า
20% แต่ผมซื้อ Ripple
อ่า
แล้วโอนกลับ
อ่า
ผมขาดทุนแค่ 10 แต่สุดท้ายผมเหลือเท่าไหร่
อ่า เหลือ10
10% อ่ะเดี๋ยวขอสไลด์ถัดไป
อืม สไลด์ถัดไปค่ะ
นะครับ
สไลด์ถัดไป
นะฮะดังนั้นอันนี้เป็นตัวเลขจริงเมื่อประมาณเดือนสิงหาปีก่อน
ค่ะ
นะซึ่งพอทำแบบนี้ก็จะทำให้ได้กำไร ถึงแม้จะมีขาดทุนช่วงขากลับแต่ก็ได้กำไร
โอเคเข้าใจละ
แต่ loop เนี้ยนะฮะโอน Ethereum ประมาณ 5-10 นาที
อือฮึอืม
โอน Ripple ประมาณ 1-5 นาที loop นี้คือ
อือฮึ
15 นาที
อือฮึ
แล้ว robot ก็วนไปเรื่อยๆ
อ่า
ถ้า loop เกิดทีนึงเนี่ยเกิดประมาณชั่วโมงหนึ่งก็วนไป
โอเค โอเค
รีไซเคิลเงินไปนะฮะก็แล้วข้อดีของ
อ่า
arbitrage คืออะไร
อืม
เราถือเงินสดตลอดเวลา เงินเป็นคริปโตอยู่แค่ประมาณช่วง
ค่ะ
5 นาที ช่วง 1 นาที
อืม
แต่ถ้าสมมติเป็นเวลาปกติเราถือเป็นเงินสดนั้นถ้าตลาดมันขึ้นต่อเนี่ย
โอเค
เราก็แค่อาจจะมีขาดทุนโอกาส แต่ถ้าตลาดตก
อืม
crash เนี่ยเราไม่กระทบเลยเพราะเราถือเงินสดตลอด
โอเค อ่า